ครับ คุณที่ครับก็จะประมาณนี้ครับผมสวนอยู่ฝั่งสระครับนี่สระนี่ครับ ก็จะปลูกมันมีหญ้าครับผม ก็จะปลูกมีต้นไม้อยู่ข้างๆครับไปถึงกระท่อมโครงหลังคาครับถึงโอ่งครับผม ประมาณนี้ครับผม ปลูกต้นอ่านี่ก่อนได้ไหมครับ ปลูกต้นแคครับผมแคสูงครับ ผม ดีเป็น เรียกว่าอะไรครับผมศึกษามาได้ไม่เยอะครับ อยากจะปลูกต้นผักหวานป่าครับผมมีสระน้ำครับสระน้ำแล้วก็ ปลูกในฝั่งสระว่าจะปลูกทดลองตรงนี้ก่อนครับถ้าได้ผลช่วยปลูกฝั่งสระด้านนู้นครับ ตอนนี้มีหญ้าคาครับหญ้าคาผมกำลังเก็บไม้เตรียมครับ เก็บไม้ออกเก็บอะไรออกครับผมผม จะปลูกทดลองดูก่อนครับเอาน้ำสระรดครับ จะมีต้นไม้ต้นสักอยู่ด้านข้างครับผมครับดูด้านข้างครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ครับสวนก็จะประมาณนี้ครับ อาจารย์ติ๊กครับครูติ๊ก มีหญ้าคาแต่ว่าผมก็จะขุดปลูกครับจะจะปลูก จะปลูก แคก่อนได้ไหมครับผมปลูกแคสักร้อยต้นครับปลูก ปลูกแคก่อนน้ำดูพื้นที่มันไม่เยอะครับ เพราะมันมีต้นไม้สักเล็กๆประมาณนี้ครับผม ไม้สักก็ไม่ใหญ่นี่ครับต้นพยุงต้นใหญ่ต้นแค่นี้แหละครับปลูกตรงกลางครับนี่ ก็จะปลูกประมาณนี้ครับ เราทดลองดูก่อนครับผมระบบเอาน้ำสระครับ มีกล้วยเป็นพี่เลี้ยงด้วยครับนี่ครับ จะปลูกมาถึงนี่ครับ ก็จะทำกระท่อมตรงนี้ด้วยนะทำกระท่อมเล็กๆเฝ้าเฝ้า เฝ้าอัน ครับ นี่ครับที่ปลูกผักหวานป่า ปลูกรอบสานี่สิคือบ่เนาะครับมันมีไม้ยูคานำมีกล้วยแล้วก็ มีไม้พยุง ต้นใหญ่ต้นเล็กนี่กำลังเกิดไม้แดง ปลูกรอบสาครับเอาเอาน้ำสาเนี่ยใส่ ก็ ใช้หอยโข่งใช้ปั๊มเล็กๆครับแล้วก็ต่อท่อรอบสาครับ คือบ่เนาะเดี๋ยวเบิ่งก่อน ผู้ใด มีความรู้เรื่องการปลูกผักหวานป่านะครับผมก็ขออัน ให้ความรู้นี่นะครับว่าปลูก กับต้นไม้จั่งซี้ได้บ่ครับต้นไม้แดง ปลูก แซมๆกันนะครับ แต่ว่าน้ำบาดาลยังครับเอาไว้ก่อน เดี๋ยวน้ำสาน้ำสาก็มีหลายอยู่ครับ ต้นมะม่วงครับ